มีตังค์ให้ยืมมั้ยเปล่า ยืมตังค์ไปเปย์หญิงหน่อยได้เปล่า
ครับบอสครับพี่ครับว่าไงครับ
กูรู้นะว่ามึงอยู่ห้องนั้นทำไม
<laughs>
มึงจะไปฟังเสียงตำรวจใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แค่แบบว่า
มึงชอบใช่ไหมฮะ
ไม่ผมครับยาอยู่ คือผมครับยาแล้ว
ครับยาอะไร
ผมก็ฟัง
มึงไม่ต้องพูดมึงเอ็ดมึงไปนั่งห้องนั้นปุ๊บกูเห็นรายชื่อปุ๊บกูรู้เลยชอบของหวานไอ้สัส
ไม่ใช่คือน้อง
เรื่องของหวาน
คือน้องก็แค่แบบว่าเปิดฟังทุกห้องไง
โอเคมึงไม่กินไปทั้งลังเลยแหละอย่างนั้นน่ะฮะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคกูเข้าใจกูเข้าใจเจอกัน
โอเคครับพี่อันนี้ ทางมันรั่วเลย โอ้ย โดนเนี่ยอันนี้ โดนเลยตอนนี้ โอ้ยรั่วว่ะใช่ ต้องเตรียม เตรียมสเต็ปก่อน ขอบคุณจากกูปื้มด้วยนะครับขอบคุณครับใช่ป่ะใช่ของน่าถูก
อาจารย์โจเปล่าอาจารย์โจทักเขาหน่อยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือแบบว่า โพสต์ทุกรูปเลยครับเออทุกรูปของจริงเลยอะ
อะไรนะ
คือว่างนะว่างนะครับ
โอ้โหแน่นอน
มีข้าวหรือเปล่าครับ
<laughs> อะไรนะคะ
มีข้าวหรือเปล่าครับ มีข้าวไหมมีไหม
มีอยู่ค่ะจะเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
จะให้ก็เอา
เรียกอะไรครับ
<laughs> เออ437ค่ะ วันนี้ส่งข้าวเหรอ
ใช่วันนี้ส่งข้าวไม่แต่
ไม่ทำอะไรแถวนี้คะพี่ชาย
เป็น เป็นคนส่งข้าวแล้วก็เป็นแท็กซี่แต่เป็นให้เฉพาะคนนะครับ
อ๋อเฉพาะคนเดียว
ใช่ต้องเป็นเฉพาะคุณด้วยอันเนี้ย จริงอันนี้แบบว่าต้องเป็นเฉพาะคุณนะถึงจะทำ
ไม่รู้ว่า
อะไร
<laughs> เปล่าเปล่า
อะไร
เปล่าค่ะ
ไม่แล้วนี่ แบบว่าที่โพสต์นี่แฟนไม่ว่าเหรอครับ
แล้ว
อะไรนะคะ
ที่โพสต์นี่แฟนไม่ดุเหรอครับ
โอ้โหถ้ามีคือจะโพสต์เหรอคะ
เออก็จริงนะ
ถามแปลกๆนะ
สมัครไหมครับแล้วรับสมัครไหมครับถ้าสมมติสมัครต้องทำไงครับ
โอ้ เขาบอกว่าผู้ชายเมืองนี้น่ากลัวค่ะแบบน่ากลัว
มันน่ากลัวเฉพาะบางคนหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจอะ
งั้นถ้าแบบถ้าสมัครไม่ได้เป็นแฟนแต่เป็นสมัครเป็นคนจีบก่อนก็ได้ครับ มันสมัครได้หรือเปล่า
อะไรนะ
สมัครเป็นคนจีบก่อนได้ไหมครับแบบว่าจะจีบอะครับ อย่างนี้สมัครพอมันมีตำแหน่งให้สมัครไหมครับ
อืม มีเกมให้คุณเล่น
มีเกมอะไรครับ
ก็ตอนนี้
ครับ
เออเอ้ยตอนนี้งานดำยังทำไม่ได้เนอะ คือถ้าสมมติว่าฮันนี่จับได้เฮ้ยฮันนี่จับคุณเข้าคุกได้
ใช่
ก็ค่อยว่ากันอีกที
<laughs> โอเค
ไม่ได้เข้าคุกมานานแค่ไหนแล้วอะ
อ๋อไม่ได้เข้าคุกมานานโอ้โห
อ่ะ
จำไม่ได้เลยครับ
โอ้โห ก็นั่นแหละ
หัวโตเลย ชัวร์
<laughs>
ได้ครับแต่ไม่ใช่ปัญหาเอาแบบนั้นก็ได้ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนงานดำทำได้ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมแวะมาถ้าสมมติถ้ายังอยู่ตรงนี้นะ
ถ้าเจอนะคะ
ถ้าสมมติถ้าแบบว่าอยู่ตรงนี้เรื่อยๆอะถ้าผมทำแบบว่าผมไปคาบของแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวมา กินข้าวถ้าสมมติข้าวหมดเดี๋ยวมาส่ง
อะไรนะ อ๋อรู้ได้ไงว่าเขาจะหมด
ก็เดี๋ยวจะมาหาตลอดนะครับเผื่อข้าวหมด
แวะหลายที่มากคะเนี่ย
ไม่ครับแวะที่เดียวสอนเราที่เดียวเลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้แวะร้านเชฟอะเนาะ
ใช่ครับเพราะสั่งอย่างเดียวเชฟ
อ๋อสั่งเอาไม่ได้แวะร้านเชฟ
ไม่ได้แวะ ใช่ครับไม่ค่อยได้ขับรถไปไหนหรอกครับถ้าสมมุติไม่ได้มาหาแบบว่าคนที่ต้องการมาหาจริง
อืม
ๆได้ครับงั้นก็ตามนั้นเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลไปเร็ว อยู่เปล่าขึ้นรถก่อนดิ ถ้าไม่ขึ้นรถกลับไม่ได้เลยเว้ย ฮัลโหล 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 แทงไม่ได้เงินแดง หัวโตเลยนะ ไม่สมมติถ้าผมแทงเลยแวนอะ ไม่น่าอยู่ครับ รับนะครับผมยืมที่รอครับนะครับ เพิ่งเข้าเออว่ะลืม เออ มีเหตุการณ์หนึ่งที่มันอ๋อผมจำได้ละมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเข้าคุกมาแล้วรอบหนึ่ง ไม่นานนี้เอง
ยังอ๋อ เห็นประกาศจับอยู่นะใช่ปะใช่คุณใช่ไหม
ไม่พี่ผมเข้าไปวิ่งเล่นในคุกมาครับผมก็เลยต้องไปเอาออกมา
อ๋อ
ใช่
อ๋อเข้าไปวิ่งเล่นเหรอ
ใช่แล้วพลาดผมก็เลยเข้าไปวิ่งเล่นกับพี่เขาสองคนเลยจบนั่นแหละ แล้วเราก็ยืนรอไปตรงนั้นนะครับน้องไม่อยู่ แทงตอนนี้ก็หัวโตดิ เงินแดง6,500ยาวเลยนะ อย่าลืมกินข้าวนะครับ
อืม
ถ้าผมไม่มีเงินแดงอะ ผมแทงเลย อ่ะจริงถ้าผมไม่มีเงินแดงผมแทงนะไอ้แวนนี้หนึ่ง quest เลยนะ หนึ่ง quest เลยนะไอ้แวนหนึ่ง quest เลยนะ
อันนี้ว่างเหรอคะ
เออวันนี้ว่างครับเพราะทำงานดำทำไม่ได้ไงครับ
อ๋อ
แล้วปกติว่างไหมครับ ถ้าสมมติตอนนี้นี่ไม่ได้เข้าเวรเหรอครับ
ปกติ อ๋อใช่ค่ะงดทำงาน
อ๋อเฮ้ยถ้าเข้าเวรผมจะแทงแวนซะหน่อย
<laughs>
จะได้โดนจับไหมครับตาม quest ไหม
อ๋อทำ quest แหละ
ใช่ตาม quest นะครับ อันนี้ถามได้ไหมครับ มีคนมาจีบเยอะไหมครับ
คะ
น่าจะมีคนมาจีบเยอะนะครับคนน่ารักแบบนี้
อะไรนะ
มีคนจีบเยอะไหมครับ
อืมไม่ค่อยมีเวลานะคะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่อ่ะแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะก็บอกไปแล้วว่าผู้ชายน่ากลัว ประมาณนั้น
อ๋อ
เผลอๆคนแถวนี้ก็น่ากลัวนะคะเนี่ย
เสื้อสีดำหรือเปล่าครับไม่ได้น่าชี้ผิดฝั่ง
เออคนนี้ประวัติเยอะได้ข่าวมา
น้องผมเป็นคนมีประวัติครับมันชาวบ้านเขาก็มากันไปทั่วแหละคิดมาก ยาวๆไปต่างจังหวัดแป๊บไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ มึงอย่าคิดว่า daddy มาปกป้องกูแล้วมึงจะไม่โดนด่านะ แต่แปลกนะครับ น่ารักขนาดนี้ไม่มีใครมาจีบเลย น่าจะมีคนเข้าหาเยอะ
แล้วไงต่อ
หึ ไม่ก็แค่ถามไว้เฉยๆครับ
แล้วไงต่อ อ๋อ
เอาใจปะเอาใจสุดๆเอาใจสุดๆอะเอาใจสุดๆเราเอาใจสุดๆพูดแบบนี้เข้าสองประเทศ ไม่ได้สนใจนะ บอกก่อน อ่ะถ้ามันไปเป็นวันทำไงครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ถ้าสมมติเหม่อเป็นวันทำไงครับ
คุณก็ทิ้งไว้นี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้ตำรวจเขาดูแลให้
ไม่เป็นไรครับจะได้นั่งกับคุณด้วย มับ มับมับมับ
กางร่มยังไงหนูเปียกคะเนี่ย <laughs>
อ่ะไม่เปียกนะครับ ไปนั่งในรถไหมครับเอารถไปเลย จะได้ไม่เปียก
ไปไหนอ่ะไม่กล้าไปค่ะเดี๋ยวโดนแทง
ไม่ก็ ใครจะแทงตำรวจครับไม่มีแล้ว
โอ้ยเยอะแยะอะ
ไม่มี ช่วงนี้คงไม่ค่อยมีคนยุ่งแบบว่าไม่ค่อยน่าจำแบบคนอยากแทงตำรวจเท่าไหร่
ไม่เหรอ
แม่งเอ้ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยดีใจด้วย
โอ้ตัวเปียกหมดแล้ว
<laughs>
ดีใจดีใจด้วย เอา ไม่ทำอะไรต่อครับเนี่ย
ก็อยู่แบบเนี้ยค่ะ
ก็อยู่เนี่ยแหละครับ
ใช่
นั่งรถก่อนเดี๋ยวเปียก
นี่ไงเพื่อนมาแล้ว
กินข้าวอยู่แป๊บนึงเฮ้ยกินข้าวอยู่ ถามจริง ทำอะไรไม่ได้ด้วย แป๊บนึงนะฮะ
โดนทิ้งเรา
โดนทิ้งแล้ว
นี่ไง
คิดว่าจะไม่กลับมาซะละ ไว้เจอกันนะครับ
โอเคค่ะ
เอ้า
อยู่นี่ได้ไงอ่ะเหรอ
นี่ดิ
อยู่นี่ได้ไงเหรอ
เมื่อกี้ผมไปให้คนกู้เงินมา2 ล้านเลยดิ
ใช่หรอ
เออได้คืน4 ล้านนะ
เอาเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว แล้วให้ผมยืดตัวก่อนค่อยไป
ถนนมันลื่นพี่ขับอะไรอ่ะ มัน มันอันตรายดิฝนมันตกอ่ะ
ใช่ฝนตก
เอาไม่ไปแล้วเหรอ
ขอนั่ง
ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปทีเดียว
กัน
ดึงห้องสอบปกติก่อนดีกว่าสอบปกติเยอะ
ที่รักเธอ
ไม่เลือกนะ
ไอห้องสอบ
ไม่เลือกนะ
ก่อนไง
น้อยครั้งที่จะโดนจับเหรอ
มันก็ไม่น้อยครั้งขนาดนั้นหรอกครับเพราะที่ไม่โดนจับเพราะผมไม่ทำงานครับ
แต่ก็เห็นบ่อยนะคะ
แล้วมันตอนยุคช่วงก่อนๆไง
ตอนนี้ไม่ทำแล้วรวยแล้ว
ไม่ใช่เพราะตอนนี้โดนยิงยางก็เลยไม่กล้าทำแล้วไง แต่เดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำแล้วครับ
กลัวอะไรอ่ะกลัวโดนจับเหรอ
ไม่กลัวแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวก็หวั่น
อยากโดนจับอยู่แล้ว อยากโดนคุณจับด้วย
หวังว่านะคะ
จับเข้าคุก
ถ้าเข้าไปในใจได้ก็ดี
ท่านแน่มีหน้าปิดมองปิดไมค์
เฮ้ยโอ้โหพี่น้อง
เลยสวัสดีครับคุณโทนี่
สวัสดีครับนี่ไปเอามาแซวเหรอครับเนี่ย
นี่คือออกมา
พี่เขาเขินเลยอ่ะดูดิ เสียอาการอ่ะ
ไม่มีใครเสียอาการทั้งนั้นนะ
โอ้เราไม่เสียอาการเลยหรอดูดิ
ไป ไปขับไปตู้ดิ ไว้เจอกันนะครับคุณตำรวจ
จริงเขาให้
ไว้เจอกันครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
คุณโทนี่
ครับ